เมื่อกี้ลืมปิด เมื่อกี้เผลอปิดกล้องโทษทีฮัฟโฟ ไอ้เกตไม่อยู่ใช่ปะ ถ้าอยู่ดีมันมาวิ่งมาฟูบ ถ้ามันไม่เอกผียามอ่ะ โดน ศูนย์หกเก้าโอ้โหอะไรวะ
ไอ้พัดกูจังหวัดแล้วคุยกันคุยกันดีกว่า
ไม่คุยไปด้วยถ่ายไปด้วยคลิปไปด้วย
ควาย
คลิปนี้มันเพลิน มันเป็นอะไรวะมึงเขินกล้องเหรอมึงเขินกล้องเหรอ
เออ เขินต้องเหี้ย
ทำไม ทำไมให้กูถ่าย
แต่กูเอาเดี๋ยวดูสปอนเซอร์พี่กูแล้วกัน สปอนเซอร์ที่เป็นน้ำนั้นไม่ใช่ไม่ใช่สปอนเซอร์ถูกไหม
โคล่านะสปอนเซอร์ สปอนเซอร์เป็นโคล่า คนนี้คนนี้ฮิตปิงปองนะช่วงนี้ฮิตปิงปอง ช่วงนี้ฮิต table tennis ซี่หี เฮ้ยคุณบอกนะ เอ้ย จิบหายละกูอัดอยู่ กูอัดอยู่ โอ้ย
ไอ้เหี้ย
บาย
ไอ้สารพูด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 
ซี่หมี
เออซี่ฮี
ซี่หมี
ฮี มึงมา
ฟันของหมีมีกี่ซี่
กูไม่รู้ ซี่หี
ได้ ถอดแมสเลยถอดแมสมา ซี่หมีฟันซี่หมีนะอย่าไปเชื่ออะไรมัน
เราพูดทั้งสองรอบไอ้เหี้ย
ฮะ เจออีกแล้วเหรอ เจออีกแล้วเหรอ
ฮะ
เจออีกแล้วเหรอ
เหรอ ไม่เจอ
เจอนะ
เราพูดคือกูพูดว่าเราพูดคำนั้นไปตั้งสองรอบ แล้วทำให้เส้นยืนอยู่นอกเรา
ยูทูบ คืนนี้นะคืนนี้
กูนอนร้านข้าวประจำกูมาเนี่ย
แบตก็เลยกี่เปอร์เซ็นต์วะ เฮ้ยแบตเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์
เหมือนว่าเราจะรอดนะคะ
นี่เป็น part สองต่อจาก part หนึ่งเมื่อกี้นี้
part หนึ่งหรือไม่มี part หรือว่าอันนี้เป็น part หนึ่ง
ถ่ายให้จบ เอาให้จบ แต่เราก็ถ่ายเป็นครึ่งชั่วโมงก็ไม่ไหว แล้ววันนี้มึงไม่แวะซื้อของเหรอ
ร้านเขายังไม่มาให้มึงเดินไปไปข้างนอกกับกูไหมล่ะ
ไม่
ไอ้พี่
ร้านอยู่นั่นอ่ะร้านอยู่นั่นอ่ะ
เขายังไม่มา
มาแล้ว
ฮะนั้นเดินออกไปข้างนอกกับกูไป
ไม่
ไอ้สัตว์แล้วกูก็ไม่เดิน
หนึ่งโลแล้ว ร้านผีสิง
ไปซื้อกูปะ
ไม่หรอ
เคยออกไปข้างนอกเคยเดินออกไปข้างนอกปะเดี๋ยวที่ไปซื้อของกินอ่ะ เคยไปไหม
ก็ตอนแม่กูอยู่ตรงนู้น
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่นับตอนที่แม่แม่มารับอ่ะ
พี่ก็อยู่
เคยเดินออกไปข้างนอกไหม
ไม่
ครั้งหนึ่งอ่ะไม่เคยเหรอ
ไม่
คือทุกตอนไม่เคยไม่เคยเดินออกไป
ไม่
ไม่ใช่ตอนอนุบาล
ไม่รู้ แล้วจะแล้วนะตอนเราทำกิจกรรมปะ
ตอนนี้กิจกรรมไม่นับแค่นับว่าซื้อออกไปซื้อของกินข้างนอกอ่ะ
ไม่เคยว่ะ ขอฝาก ไปว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปซื้อของกินก่อนได้ปะ
ไม่
รอกูก่อน
กูรอบนตึกนี่แหละ รอข้างบน เอ้ย อุ้ยเจี๊ย ต้องรอ ปวดฉี่ก็ปวดอีห่าเอ้ย เอาตรงนะ ตอนเนี้ย นี่ก็ผมของคุณผู้ชมอะ นู่น ไหนอ่ะ เออ ซื้อของ กลับไปทำคลิปไม่เวลา เรียนภาษาอังกฤษสอบอีกโอ้ ตอนนี้ไม่หาทำ เดินไป ตรงนี้ เดินมา มัน ไหน เดินกลับมาหรือยัง มาแล้วมาแล้ว ตรงนู้นนะ นี่เดินมาอยู่นี่ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว มาแล้วมา มาเดินมาเดินมาค่อยๆเดิน นี่เข้าแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว นี่ตรงนี้ เข้ามาแล้ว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 โอเคโอเค โอเค เนื้อ โอ้
รถจะจะจับคน ทุกวันกูจะเจอเซอร์ไพรส์ ทุกวันเจอเซอร์ไพรส์
มึงเจออะไร
เซอร์ไพรส์
สะพานอะไร
ไพรส์ก็คือกูจะโดนจ้องมองทุกครั้ง
ใช่ตัวท่านผู้ดู
ไม่ พักกันไหม
นั่งพักเดี๋ยว วนอีกรอบนึงค่อยกลับมานั่ง
ตรงนี้ไหม
วนวนอีกรอบวนอีกรอบ นั่งพักหน้าห้องเราไหมอะ ข้างหน้าห้องเรา
ไปดิไปดิ
เออข้างหน้าห้อง ตอนนี้ลาในคลิปแปดนาที แปดนาทีสิบสี่ไปกันต่อ และได้เวลาจริง สี่โมงห้าไปกันต่อนะ ใครเปิดเน็ต ใครเปิดเน็ตกู เออ ไปที่ห้องห้าทับหนึ่ง
แต่เมื่อวานนะป่ะไอ้เหี้ยไม่แต่เมื่อวานมีแต่เรื่องหน้าขำไอ้เหี้ยเป็นเรื่องหา
อะไร
เมื่อวาน
ตรงไหน
เมื่อวานโคตรหา
มึงไม่ได้เห็นคอนคาบคณิต
หึ
มึงเห็นตอนคาบคณิตปะ
ทำไม
นั่งขำตั้งแต่ต้นชั่วโมงจนท้ายชั่วโมง
มึงก่อนค่ะ ใคร
สมองเบลอ
<laughs> ไปเดินขวาขวาขวา
เขียนจากร้อยสิบ
ขวา
เขียนจากหนึ่งร้อยเป็นร้อยสิบเอาเลขศูนย์ อยู่เติมหลักสิบเป็นเขียนเป็นร้อย คูณผิดบ้างตัดผิดบ้างเอ้า สมองเบลอลิงปองสมองเบลอ สมองไหล
ไหลไปอยู่กับความ ไหลไปอยู่กับเรื่องหาหา
ไหลอยู่เรื่องหาเออ
ครูบาช่วยอาจารย์เบียร์ด้วยอาจารย์เบียร์โมโหกับครูบาแล้ว
ครูบาช่วยหมาเด้งด้วยหมาเด้งโดน Skibidi Toilet ทำร้ายเอา ไม่ล่วงนะฮะไม่ล่วงไม่ล่วง อออูออคืออออูออออูออ